ากลิเก
ละครเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นฉากป่าเนี่ย
ฉากป่ากูรู้แต่ว่าข้างในนี่
แล้วมึง
ลิเก
แล้วมึงจะเปิดทำไมล่ะไอ้ออส
ก็มันเป็นฉากลิเกมันจะเป็นละครได้ยังไงวะตาโยง
ละนาดก็คณะใหม่
นี่มึงนี่ยอมรับว่าหน้าด้านจริงๆนะเฮ้ย
ดูละครกันดีกว่า
ดูละคร
มาดูละครดูละคร
เอาเลย พบกับพระเอกนักรักผู้ยิ่งใหญ่ผู้มีหัวใจมอบให้กับความรักเป็นอมตะนิรันดร์กาล หมอพวงบันเทิงศิลป์
แม่จ้าแม่ แม่แม่ โคง
แม่พระคงคาเนี่ย
แม่จ้าแม่แม่แม่พระคงคา เจ้าพระยาสายน้ำอันช่ำชื่น สายธาราคาอาศัย ได้ดื่มกลืน ทุกวันคืนข้าถือเป็น เช่นน้ำนม ยืนร้องไห้เหมือนหัวใจ แทบจะขาดสายสวัสดเมียสาว เจ้าทำสม เธอหนีไปมีชู้ เปลี่ยนคู่ชม มีแต่ตรมมีแต่ช้ำคือน้ำตาเมียเราหนีเราไปเข้าใจผิด เรื่องเพียงนิดทำโมโหทำโกตา ทนหัวนางช่างไม่ละ อวิชชาเมีย จะ
โอ้เสียอกเสียใจอะไร
ลืมเนื้อ
โอ้ย
เขาว่าศาลานารีวิถีคงคา ช้างสารงูเห่าฆ่าเก่าเมียรัก โบราณเตือนไว้ฝนตกจะเชื่อดาวมีเมียสาวอย่าไว้ใจ เดี๋ยวจะทำใจเหมือนผม
มันเป็นเรื่องอะไรนักหนา
เขาว่า
ถึงได้พูดออกมาอย่างนี้
ผัวเมียได้กันใหม่ๆยากจนก็ทนเอา
โอ้ยได้ใหม่ๆใครก็ทนเอา
ยอมกัดก้อนเกลือกิน ทนได้
ทนได้
เขาว่าแรกรักน้ำต้มผักก็ว่าหวาน แต่พอนานๆสิแม้แต่มะนาวมันยังว่าเปรี้ยวแกคิดดู
น้ำตาลยังว่าขม
นั่นแหละนั่นไงอยู่กับเราไม่นานเท่าไหร่พอมันเจอไอ้หนุ่มรูปหล่อร่ำรวยอยู่เมืองนอกมันก็หนีตามชู้ไปอย่างหน้าด้าน จริงๆเลยมึงไปตัวเปล่ากูไม่ว่าสักคำเดียว ตังในซองผ้าป่าไปด้วย
ไม่มันน่าเจ็บใจตรงเนี้ยเว้ย
เนี่ยแหละเขาว่าสักกวาวาเวสเนหนักตกหลุมรักเหวลึกยังนึกขานปากเหวลึกกลับเห็นเป็นลำธาร หลงสำราญว่ายเล่นเย็นอุรา
ปากเหวลึกจะไปนึกนะว่าเหวตื้น
ปากเหวลื่นอย่าขนองไปลองผลัก
ตกเหวหินนะปีนป่ายไม่ยากนัก
ตกเหวรักกระเสือกกระสนจนวันตาย
นี่โอ้โหเรื่องกลอนขอให้บอกคุณพ่อผมมาตายคากลอนเลยครับ
ก่อน ท่องกลอนตาย
กำลังงัดบ้านพวกยิงซะตายคากลอนประตู
มันคนละกลอนกันแล้วแต่โยง แค้นใจนัก
ฮะ
ผมจะปฏิญาณตนเขาไว้หญิงอื่นหมื่นแสนจะสวยเลิศเลอแค่ไหนผมไม่ขอสนใจ น้องเมียนายโยงอาจจะเป็นคนสุดท้าย
ยินดีด้วยเพื่อนเอ๋ย
เหรอ
แต่ว่ามึงต้องรอให้น้องเมียกูกลับมาจากทหารก่อนเนอะ
โอ้ยผู้ชายอะสิ คอยดูนะถ้ามันกลับมาจะแล่เนื้อเอาเกลือทา
มันต้องอย่างนั้น
เอาไว้ได้ยังไง
ไม่ได้ละผู้หญิงอย่างนี้
ใช่
พี่พวง
ฮะ
อุ้ย
เฮ้ย
พวงพี่พวงจ๋า
หยุดนะไอ้เขียว
นางเอกชื่อเหมือนหมาเขียว
มึงกลับมาทำไม
กลับมาหาพี่ไง
กลับมาหากูหรือกลับมาเยาะเย้ยกู
จะกลับมาหาพี่
แต่กูไม่ต้องการมึง ไปเชิดชั่วอีกาลีอีโมรา
ใช่
กากียังดีสักกว่ามึง
ใช่ มีแต่หัวไร้มันสมอง
ใช่
ไม่เคยมองในสิ่งที่ดี
ทุย
อีกคนไม่มีความคิด ตอนจะไปแล้วมันไก่จะบิน เป็นไงตอนมามันโดนหากิน ก่อนมึงจะไปมึงเคยคิดหน้าคิดหลังไหมมีไหมสักคำที่เอื้อนเอ่ยออกจากปากของมึง ว่าพี่จ๋าฉันลาก่อน หนังสือสักตัวมึงก็ไม่เคยเขียนสั่ง ข้างบ้านมึงก็ไม่เคยบอก พอช้ำชอกแล้วมึงก็มานั่งก้มหน้าบีบน้ำตาอวดมึงเห็นใจความเจ็บปวดกูบ้างสิอีเกี้ยว
มึงเป็นอะไรกับกูเนี่ย
เฮ้ย
ฮะ
กูว่ามึงจะสับสนแล้วล่ะ โอ้โหเล่นดีกว่าพระเอกอีกอะ ไป สมสารกลับมาหากูเคยส่องกระจกดูสารภาพของมึงบ้างไหม
เฮ้ยไอ้พวงสารรูป
อ๋อแล้วมึงจะกลับมามึงจะหาคำไหนมาสารรูปกับกู
ไอ้สารภาพ
โอ้ยงงว่ะเฮ้ย
ใช่แล้วล่ะฉันกลับมาสารภาพผิดกับพี่
แต่กูไม่อยากฟัง
พี่จะฟังหรือไม่ก็แล้วแต่ ฉันเป็นคนไม่ดีเอง ฉันเป็นคนทะเยอทะยาน ฉันเป็นคนใฝ่สูง ฉันอยากไปเมืองนอกฉันจึงคบกับไอ้หนุ่มเมืองนอก มันบอกมันจะพาฉันไปท่องยุโรป
โอ้ยอีสมองหนาปัญญาต่ำไอ้แค่ยุโรปสองคำมึงต้องท่องด้วยเหรอ
เฮ้ยไอ้พวง
ฮะ
พาไปท่องเที่ยวยุโรปไม่ใช่พาไปนั่งท่องยุโรป
อ๋อเหรอ
เออ
มันจะพาฉันไปท่องเที่ยวยุโรปพอไปถึงแล้วไม่ได้เที่ยวที่ไหนเลย มันใจร้าย มันให้ฉันไปเป็น Lady of the Night
อะไร
ผู้หญิงกลางคืน
อ๋อ
ฉันนึกว่ามันจะเป็นคนดีแท้ที่ไหนได้มันเป็น Security Lady of the Night
อะไรของมึง
ผู้รักษาความปลอดภัยผู้หญิงกลางคืน
อ๋อยาม
โอ้ย รู้แล้ว แปลซะชัดเนี่ย
มันโหดมันเหี้ยมมันทรมานมันตบเอาตีเอาทุกวัน
สมน้ำหน้ามึง
ฉันทนไม่ไหว จะกลับมาหาพี่ เพราะพี่เป็นคนดี พี่รู้ตัวหรือเปล่าว่าพี่เป็นผู้ชายคนแรกที่ได้มีโอกาส enjoy ฉัน
โอ้โห
แล้วพี่จะมาไล่ฉันทำไมอ่ะ ฉันกลับมาครั้งนี้เพื่อให้พี่ได้มีโอกาส return ใหม่อีกครั้ง
แต่กูกำลังจะ retire มึง ได้ยินไหมกู cancel มึง และอย่าหวังนะว่ากูจะเอามารีไซเคิล
เออมันต้องให้ได้อย่างนั้นเพื่อนมึงไม่ต้องไปเซเว่นอีเลเว่นก็มันเลย
โอ้โหเฮ้ย
ภาษาอังกฤษไว้โยกไว้
ไปเว้ยวัดโค เดี๋ยวพัดเอสโซ
ใจเย็นๆเดี๋ยวกูจะข่าวเทคมันให้
ไม่ต้องกูจะบางจากมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยพวงไทยทั้งดุนเลยเฮ้ย
ดูเหอะพี่น้อง มันจะลุม KFC ฉัน
Get out Get out The window
เฮ้ย เว้น
ไอ้พวงไอ้พวง The door The door window หน้าต่างคนบ้านพ่ออะไรลงหน้าต่าง The door
จะเอา the door เลยเหรอ
The door มันก็ด้างหูไม่เอาดีกว่า
Get out Get out
เฮ้ยเอา the door นั่นแหละวะ
เอาไงแน่
The door แหละเอา
ไปเลย
คำก็ไล่สองคำก็ไล่
ใช่สิ
ลูกผู้หญิงจำเอาไว้เลยนะ ผู้ชายอย่าปล่อยให้มันได้ฟันก่อนเชียวแต่มันฟันแล้วก่อนเมื่อไหร่ต้องตามง้อมันแบบนี้
เนี่ยเขาถึงบอกว่าดูละครแล้วให้ย้อนดูตัวเองละครทุกเรื่องย่อมมีคติแฝงอยู่ในตัวของมันเองลูกผู้หญิงเอ๋ยจำไว้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจผู้ชายนะอย่าปล่อยให้มันได้แล้วก่อนถ้าผู้ชายมันได้แล้วก่อนแล้วสภาพของเธอจะเป็นอย่างนี้ฉะนั้นแล้วเราเป็นลูกผู้หญิงเราต้องชิงได้มันซะก่อน
โอ้โหเฮ้ยน่าจำเว้ย
เล่นอะไรมันต้องมีประโยชน์
โอ้โหมีคติ
ไม่เคยนึกถึงอดีต
อดีตอะไรของมึงเนี่ย
ตอนไปจีบกูใหม่ๆกูบอกกูดำมึงยังว่ากูดำขำ พาเข้าโรงแรมยังกระซิบข้างหูว่าดำดูด วันนี้จะเลิกกับกูหาว่ากูตูดดำ
โอ้ยมึงน่ะมันดำยันตาตุ่ม โถ่เอ้ยอีดำ มาตัดหัวถวายลาหูซะนี่
จะถวายของดำ
ได้กันใหม่ๆอยู่ก็ได้ใหม่รักกันแค่ไหน โมโหกูมึงเตะพัดลม พออยู่มานานๆสิพัดลมเสียแม่งเตะกู วันนี้กูไปจากมึงแน่มึงไม่ต้องมาไล่กูหรอก
ก็ไปซะเร็วๆสิ
แต่ก่อนที่กูจะไปจะบอกให้มึงรู้ซะด้วย
ทำไม
ลูกมึงก็ติดท้องกูไป
ลูกอยู่ไหน ลูกของพ่อ พ่อต้องการลูกอ๋อ
เดอะพ่อ
อ๋อ this is a ลูก
โอ้ยลำคาญละครฝรั่งมึงเหลือเกินจะพูดไทยเออ
พ่อ แม่ใจร้าย
เออ
เลี้ยงดูหนูไม่เต็มคราบ
โอ้โห
ทำให้หนูต้องหิวทัดเตพเนจรไปกลางทุ่งกลางท่า
เออ
อนิจังอนิจจา
โถ
ด้วยความหิวไปเจอควายยืนอยู่กลางทุ่ง
แล้วทำไงลูก
หนูไม่รู้จะทำไงเล็งไปเล็งมาเลยยกขาควายขึ้นพาดบ่า
โอ้ย ควายตัวเบ้อเร่อ
กินไปครึ่งตัว
โอ้โห
ยกแล้วกินไปครึ่งตัวพอ
และอีกครึ่งอ่ะ
กินไม่ทันไอ้สัตว์แม่มันหนีไปก่อน
โอ้โหย นี่กูต้องการลูกกู
กูต้องการลูกของกูนะ
แต่ว่ามึงน่ะสมควรตาย มึงสมควรตาย คนอย่างมึงไม่ต้องไป
อย่า
อย่ามาคิดถึงกันเลย โอ้ย
มาห้ามมันจะฆ่าเมียมึงใครเนี่ย
นี่ลูกของกูนะกูมีสิทธิ์เต็มที่
นี่ฉันมาที่ฉันจะมาหาลูกเหมือนกัน เธอใช่ไหมเอาลูกมา
ใช่
แล้วทิ้งถ้วยไว้ให้กูกูจะไปทำอะไรได้
นี่ไม่เกี่ยวลูกเป็นสิทธิ์ของกูถ้าอยากได้สู้กันใครชนะเอาไปได้เลย
และแล้วปัญหาก็เกิดขึ้น
ตาย
หนึ่งหญิงสองชาย ดูเถอะครับ ชีวิตของอีเขียวมันจะเดียวดายขนาดไหน พวกผัวมันก็ตายกันเป็นกอง
โอ้โห มีเป็นคันรถเลยมั้งเนี่ยกูว่าเนี่ย
ผัวเก่าก็มาตาย ผัวใหม่ก็ไม่รอด ทำไม ความโศกเศร้าแบบนี้ต้องเกิดขึ้นกับโอชินด้วย
ดำยังก็โอยัว
เราจะอยู่ไปทำไมถ้าเราขืนอยู่ไปผู้ชายทั้งโลกต้องฆ่ากันตายเพราะเรา
โอ้ยมึงเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าอีเขียว ตายซะเถอะ
ตายซะดีกว่า
เฮ้ยเอ้ยชั่ว
และเขาก็ฆ่าตัวตาย ดูเถอะครับตายกันทั้งครอบครัว
พ่อ เดอะพ่อ
โอ้ย
เหลือเพียงหนูน้อยคนเดียว
โทษเรื่องแบบนี้ทำไมต้องเกิดขึ้นกับหนูด้วย พ่อก็ต้องมาตาย แม่ก็ต้องมาตายโทษชีวิตของหนู หนู
เกิดมาถูกแมวกินหมดโอ้ย
แล้วเราจะอยู่ไปทำไมล่ะ ตายที่ฝ่ายจะอยู่เลย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยพ่อ
เฮ้ยไขข้อแกไม่ค่อยดีนะแน่
โอ้ย แม่เด็กตกใจ
จริง จริงๆแล้ว การมีปัญหาอะไรกันเนี่ยควรจะเคลียร์ให้ออกมาถ้าหากว่าเคลียร์ไม่ได้ปัญหามัน
ใช่ มันจะคาใจ
ยังไง ปล่อยให้การเวลามัน เลยไป
ชำระล้างความ
ใช่ให้การเวลาเป็นเครื่องรักษาแผลใจ
ครับ
การฆ่าตัวตายไม่ใช่เป็นทางออกที่ดี
ถูกฮะ
ใช่ไหมครับมีปัญหาอะไรหันหน้าเข้าปรึกษากัน
ครับผม ฮะ
ครับขอได้รับความขอบคุณครับจากพวกเราทีมงานโย่งเชิญยิ้มโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับม้วนหน้าพบกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ